Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะพี่ป้อม
บ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะไฟมาหาพี่ป้อมนะคะ พี่ป้อมดีๆนะคะ อยู่ที่บุรีรัมย์เนาะ ร้านพี่ป้อมชื่ออะไรนะคะ
ชื่อร้าน ใบไม้ใบด่างครับ
โอเค พี่ป้อมนะคะมีทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่บอนสีนะคะ ไม้ด่าง โคโล แล้วก็กล้วยนะคะ เราจะทำเป็นแต่ละ part ไปเลย part แรกคือบอนสีนะคะอ่ะมาดูกันเลย พี่ป้อมค่ะบอนสีของพี่ป้อมเนี่ย
ครับผม
ช่วงเนี้ยหน้าหนาวมันทิ้งใบไหมคะ
เป็นปกติของบอนสีครับผม
ค่ะ
หน้าหนาวนี่ บอนสีเขาจะเริ่มทิ้งใบ เพราะว่า
ค่ะ
เราต้องเลี้ยงให้เขารากเดินเรียบร้อยให้แบบถ้าเป็นต้นใหญ่ๆก็จะทนอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นต้นเล็ก
อ่า
กอแบบนี้แล้วก็จะทนหน่อย
ๆถ้าเป็นกออย่างนี้ก็โอเคอยู่ครับ ก็จะรอดผ่านฤดูหนาวไปได้ครับ แต่ถ้าเป็นต้นเล็กๆ หรือใครจะผ่าตาผ่าเงาช่วงนี้ก็งดไปก่อนครับ
อ่า ถ้าแบบเล็กๆมีไม่กี่ใบอาจจะแบบว่ายุบไปได้ใช่ไหมคะช่วงนี้
มันจะยุบครับ เพราะว่าใบสวยๆเรามีอาจจะยุบอย่างเงี้ย
อ่า ไหนคะ อ่า
มันก็จะทิ้งใบปกติของบอนสีครับ เพราะว่าเราไม่มีตู้อบ
อ่าเรา
เราเลี้ยงแบบ
อ่า
กึ่งธรรมชาติเลย
อ่า
จริงๆมันต้องเลี้ยงในตู้อบนะบอน
ถ้าอยู่ในตู้อบเขาน่าจะใบสวยตลอดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ จะใบสวยตลอด อันนี้ผมเลี้ยงแบบปล่อยแบบธรรมชาติไปเลยครับ
อ่า
ทิ้งๆไปเลย
แล้วพี่ป้อมเคยมีปัญหาไหมคะเวลาเราสั่งซื้อบอนหรือไปซื้อบอนสีจากที่อื่นนะคะแล้วบางทีมีเกิดปัญหาแบบดินแน่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ป้อมเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับนี่ไงต้นนี้เลยให้ดูเลยครับ อันนี้สั่งมากับ
ค่ะ
จาก Facebook นะครับ จากกลุ่มเขาจะใช้เป็นดินกรวด แข็งๆนะครับ หนักมากน่าจะ 20 โลได้กระถางเนี่ยยกไม่ขึ้น
โอ้
ผมว่าจะเปลี่ยนดินอยู่
อ่า เพราะถ้าสมมติว่าดินมันแน่นๆขนาดเนี้ยค่ะพี่ป้อมคิดว่าแบบมันจะเกิดปัญหากับบอนเรายังไงบ้างคะ
ปัญหาคือหนึ่งเลยหัวไม่โตครับแล้วก็
หัวไม่โต
เลี้ยงลำบาก เราต้อง
อ่า
เปลี่ยนดินใหม่ ก็คืออาจจะมีใบก้ามปูผสมเพอร์ไลท์ผสมแกลบดำผสมอะไรก็ได้ครับ
ค่ะ ที่ให้โปร่ง
ให้โปร่งๆไว้ก่อนครับผม
บอนสีชอบโปร่งๆใช่ไหมคะ
ใช่ เหมือนพวก
พี่ป้อม หล่อน้ำหรือเปล่า บอนสี
ได้ก็ดีครับเนี่ยถาดใส่ถาดรองน้ำอย่างนี้ก็ได้ครับ
อื
หรือไม่ก็ถ้าไม่มีก็เป็นกะละมัง
ม
ใส่
อืม อ่า
เลี้ยงน้ำไว้ แล้วเราก็จะใส่ แหนแดงลงไป
ในน้ำเหรอคะ
ในน้ำนิดหน่อยครับ
อ่าแหนแดงช่วยอะไรคะพี่ป้อมคะ
ก็ช่วยแบบถ้าเราแบบมันโดนแดดเงี้ยมันก็จะช่วย ไม่ให้ น้ำมันร้อน แล้วก็
ให้เย็นขึ้น
ใช่ครับแล้วก็
อ๋อ
มันจะช่วยแบบ ทำให้น้ำเราไม่เน่าอ่ะ
อ่า
น้ำเราจะสดจะใสแบบสะอาดตลอด
สำหรับแหนแดงใช่ไหมคะ
แหนแดงดีมากนะฮะ
ไหนเอ่ยไหนแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ยอย่างนี้แบบนี้ครับ
แหนแดงแบบนี้เพราะว่าไฟเห็นพี่ป้อมเลี้ยงเป็นกะละมังเลย
ที่ว่าเขากำลังขายอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับเขาขายแก้วละเป็นแก้วใช่ไหม แก้วละ20 บาท
แก้วละ20แก้วกาแฟอะไรประมาณนี้ขายอยู่ 20 บาท
ใช่ครับแก้วกาแฟเราก็ เอามาโรยหน้าดินอย่างพวก โคโลคาเซีย
โรยได้
ใส่ได้ครับเนี่ย
อ่า
ใช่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 
อ่า
มันจะคุมหน้าดิน
อืมเป็นปุ๋ยด้วย
แบบถ้าโดน มันดีนะถ้าเราโดนแดดร้อนๆเนี่ยมัน
ช่วยได้เลย
น้ำ ไม่ร้อนครับ
อ่ามันขยายพันธุ์ง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ง่ายมากเลยครับ
แค่แช่น้ำ
ลีแค่แช่น้ำแป๊บเดียว
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการที่แบบให้ทั้งแบบทั้งปุ๋ยของต้นไม้แล้วก็เป็นพวกอะไรนะช่วยให้น้ำมันเย็นขึ้นด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อืมใช่ครับผม
พี่ป้อมนี่ก็คืออะไรบ้างนะคะ
หลักๆเลยมีขุยมะพร้าวนี่
ขุยมะพร้าว
เราก็จะหมัก พวก
แทนนินออก
สารเทนนินออก
อ่า
ขุยมะพร้าวเราก็จะผสมเพอร์ไลท์ไว้
อ่าแบบนี้นะคะ
เนี่ยเพอร์ไลท์ ขาวๆเม็ดขาวๆเพอร์ไลท์
อ่า
vermiculite ครับ
vermiculite ใส่ลงไปด้วยนะคะ
ผสมไปด้วยก็จะมี พวกหินภูเขาไฟครับ
อ่า
ใช้ได้ทุกเบอร์ครับผม
ค่ะ
หินภูเขาไฟ
อันนี้คือสำหรับใส่กับพวกบอนสีอะคะ หรือว่าได้ทุกอย่างเลย
ได้ทุกอย่างได้ทุกอย่างเป็นไม้ด่างหรือบอนสีก็ได้แต่บอนสีมันก็จะเปลืองหน่อยถ้าเราจะเล่นแบบนี้
อ่า
มันจะ
บอนสีจะเปลือง
ใช้เปลืองเราจะใช้
ใบก้ามปู
ใบก้ามปูแล้วก็จะมีเนี่ย
อะไรเอ่ยเนี่ย
อันนี้คือแกบเผา
แกบเผา
แกบดำครับ
อ๋อแกบดำ
แล้วก็มีเนี่ยไอ้นี่ก็คือมะพร้าวสับ
มะพร้าวสับเล็ก
เป็นถุงใช่ครับผม
มะพร้าวสับเล็กแล้วก็แกบเผาแล้วก็ดินก้ามปูสำหรับบอนสี
ใช่ บอนสีบอนสีไม่ยากครับบอนสีเลี้ยงง่ายครับดินโปร่งๆไว้ครับ
อ่า ค่ะ แล้วแสงล่ะคะพี่ป้อมเอาไปตรงนี้มันจะโดนแสงช่วงเช้าไหม
ตรงนี้จะโดนช่วงประมาณสายๆครับ
สายสาย
ใช่
เป็นแดดช่วงระยะเวลาหนึ่งแสงช่วงระยะหนึ่ง
แล้วก็จะมีช่วงเที่ยงบ่ายจะได้แสงตรงนี้อยู่ครับ
อ่า เราไม่ได้พี่ป้อมไม่ได้ไปเลี้ยงแบบแดดร้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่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 ครับตรงนี้จะ
อ่า
บ่ายมาก็จะเป็นร่มของบ้านบัง
อ่า
มันก็จะลำไรละ
อ่านะคะ
ต้นไม้ก็จะเอ็นเอ็นหน่อย
ไปหาแสงนิดนึงอ่า
<laughs> เอ็นหาแสงนิดนึงเพราะเราแบบพื้นที่จำกัดด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่าค่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการเลี้ยงบอนสีแบบว่าทั่วไปเนาะแบบไม่มีตู้
ใช่ครับ
นะคะ
ผมจะเลี้ยงรวมกับพวกไม้อื่นทั่วไปเลยไม้ใหญ่ด้วย
ไม้ใหญ่ด้วยที่ให้ร่มเงาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อย่างเงี้ย มันก็จะบังละ
อ่า ก็จะมาบัง
บางวันแดดร้อนมากนะช่วงเที่ยงอ่ะต้นบอนสีก็อาจจะ เหี่ยวไปเลยก็มีแต่อันนี้มันช่วยได้ครับพวกใบอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นบังบังอยู่ครับ
อืม จริงๆเราเลี้ยงใต้ร่มไม้ใต้ต้นไม้ที่แบบว่ามีการเกื้อกูลกันก็ได้เนาะพี่ป้อมเนาะอืม
ได้ครับได้ไม้ใหญ่เขาจะช่วยบังในระดับหนึ่งครับ
อ่าโอเคนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะในการเลี้ยงบอนสีของพี่ป้อมช่องทางการติดต่อพี่ป้อมค่ะ
ครับผม Facebook ก็เป็นป้อมดีๆนะครับ
ป้อมดีๆนะคะ
ป้อมดีๆภาษาไทยแล้วก็
ค่ะ
เบอร์โทร 0956175244 ครับ
ใครสนใจนะคะบอนสีนะคะก็ทักแชทถามพี่ป้อมได้เลยนะคะพี่ป้อมมีบริการขนส่งเนี่ยนะคะไปคือส่งออนไลน์ให้เรียบร้อยเลย
ครับผม มี ขนส่งครับผมส่งได้ทั่วประเทศครับ
หรือว่าใครที่อยากจะมาคืออยู่ที่บุรีรัมย์อยากจะมาซื้อที่บ้านก็ให้โทรนัดล่วงหน้าก่อนนะคะ
ได้ครับผมมาดูได้ครับ
โอเคขอบคุณมากนะคะพี่ป้อมสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ